ผู้โดยสารปลายทางไปที่ไหนคะ
เอ่อ เท็กซัสค่ะ
เท็กซัสนะคะ
ค่ะ
ผู้โดยสารได้เอกสาร
สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบ จากช่องเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A นะคะ วันนี้ป้าเจี๊ยบจะมารีวิวการเดินทางจากประเทศไทยไปสหรัฐอเมริกาค่ะ นับเป็นการเดินทางครั้งที่สี่ของป้าเจี๊ยบนะคะ หลังจากป้าเจี๊ยบทำคลิปตกเครื่องไปสามรอบนะคะ ทริปนี้ก็เป็นทริปที่สี่ วันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง
My passport.
ตรวจเอกสารของเรานะคะ ก็ได้แก่พาสปอร์ตนะคะ แล้วก็จะมีใบตรวจโควิดค่ะ แล้วจะบอกให้ฟังว่าวันนี้ใบตรวจโควิดของป้ามีปัญหาอีกแล้วค่ะ ใบโควิดของป้านี่นะคะ ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยคอมเมนต์มาว่ามีชื่อเป็นภาษาไทยค่ะ เขาเกรงว่าปลายทางก็คือทางอเมริกาเนี่ยจะอ่านไม่ออก เขาก็เลยขอให้เราแก้ไขค่ะ วันนี้ก็เกิดความวุ่นวายกับป้าอีกแล้วนะคะ ที่สนามบิน ป้าจะต้องติดต่อไปที่โรงพยาบาลนะคะ ที่ป้าไปตรวจ เพื่อขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงชื่อเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แต่ตอนนี้มันตีหนึ่งกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอรวบรัดตัดความเลยนะคะ สรุปแล้วเนี่ย
ในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด
ป้าเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ทันเวลานะคะ
สิบเก้า ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ป้าก็ต้องไปขอความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ค่ะว่าจะทำอย่างไรดีกับใบโควิดของป้าที่เป็นชื่อภาษาไทย สรุปแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าให้ป้าเนี่ยนำบัตรประชาชนแล้วก็หมายเลขของบัตรประชาชนเนี่ยไปยืนยันพร้อมทั้งให้ป้าเจเนี่ยเป็นคนการันตีนะคะ ป้าก็เลยได้เดินทางขึ้นเครื่องค่ะ หวีดจะตกเครื่องอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ test โควิดที่โรงพยาบาลเนี่ยป้าแนะนำให้ใช้พาสปอร์ตเลยค่ะ ยื่นพาสปอร์ตให้เขาแทนนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะขอบัตรประชาชนเราก็ตามนะคะ ให้ยื่นพาสปอร์ตให้เขาเลยเพื่อเขาจะได้พิมพ์ชื่อของเราเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ไม่งั้นแล้วนี่จะมามีปัญหาที่สนามบินเหมือนป้านะคะ เราจะเดินทางไปต่อเครื่องที่โดฮาค่ะ เราจะใช้เวลาประมาณ หกชั่วโมงกับห้าสิบนาทีนะคะ บนเครื่องนะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าเอ่อคนผู้โดยสารเนี่ยไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ ป้าก็ได้หาที่นอนสมใจค่ะ เพราะมีที่ว่างอยู่ด้านหลังพอดีนะคะ ป้าก็เลยนอนยาวค่ะ เวลาบนเครื่องบินช่วงนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณตีสามนะคะ อีกประมาณสามชั่วโมงเนี่ยเราก็ถึงสนามบินโดฮาค่ะ เมื่อตื่นมาแล้วก็นอนไม่หลับแล้วค่ะ ป้าก็นั่งชมความงามของท้องฟ้ายามเช้านะคะ แสงเรื่อๆของแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นอะไรที่สวยงามมากจริงๆค่ะ ป้าก็ขอดื่มด่ำกับความสวยงามของแสงอาทิตย์ให้ชื่นใจเลยนะคะ แล้วก็นำภาพสวยๆเหล่านี้มาฝากเพื่อนๆค่ะ ในการเดินทางช่วงโควิด สิบเก้า นี้นะคะ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือเรื่องรักษาความสะอาดของมือค่ะ ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารนะคะ หรือหยิบจับอะไรเข้าปากทุกครั้งเนี่ย เราจะต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะว่าบนเครื่องเนี่ยเราก็ไม่รู้นะคะว่าใครเป็นใคร แม้ว่าทุกคนจะมีผลตรวจโควิดมาแล้วก็ตามค่ะ เราต้อง make sure ไว้ก่อนนะคะ
Exclusive premium transfers facility in the transfer hall. On behalf of Qatar Airways, One World Alliance, and our codeshare partners British Airways,
ตอนนี้เรา ก็ถึงสนามบินโดฮาแล้วนะคะ เวลาประมาณ
S seven Airlines,
หกนาฬิกาค่ะ เป็นเช้าวัน
and
อาทิตย์นะคะที่โดฮาค่ะ
Iberia, and Captain Samas, we wish you a pleasant stay in Doha
แสงอาทิตย์แรกของ เมืองโดฮาสวยงามไหมคะเพื่อนๆ
or a safe journey to your final destination.
หลังจากที่เราลงจากเครื่องบินแล้วนะคะ
Qatar.
เราก็จะเดินทางโดยรถ shuttle bus นะคะ เพื่อเข้าไปที่ terminal นะคะ
More planes to go, baby.
บรรยากาศของสนามบินโดฮาช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้านะคะ ก็จะค่อนข้างเงียบนะคะเที่ยวนี้นะคะ ป้าจะเห็นผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างหนาตากว่าเที่ยวที่ผ่านมาค่ะ จะมีผู้โดยสารมากนะคะ ที่รอเดินทางไปในประเทศต่างๆ ทำให้เที่ยวบินนี้ของป้าเนี่ยนะคะ คิดว่าน่าจะเต็มแน่นอนเลยค่ะ ป้าคงจะไม่มีโอกาสนอนไปอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นแล้วค่ะว่าป้าเนี่ยจะมีที่นอนไหมนะคะ ไฟของเราก็จะออกเวลาประมาณ แปดนาฬิกาห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นั่งรอนะคะ
I see. อือฮึ
หลังจากขึ้นมานั่งบนเครื่องนะคะป้าเจี๊ยบก็ต้องผิดหวังค่ะ เพราะว่าป้าเจี๊ยบไม่มีที่นอนเลยค่ะ เบาะข้างๆป้าเจี๊ยบก็มีเอ่อเด็กผู้หญิงคนนึงนะคะ มานั่งเราก็นั่งสามคนค่ะ วันนี้หมดสิทธิ์นอนเลยนะคะ ไม่มีอะไรจะทำป้าเจี๊ยบก็ขอดูหนังวนไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างนี้ก็อาจจะต้องงีบหลับแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขอไวน์มาทานนะคะ แล้วก็จะหลับสักงีบหนึ่งนะคะ
สิบห้า ชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เข้าเขตน่านฟ้าของซานฟรานซิสโกแล้วค่ะ ฮัลโหลซานฟรานซิสโก ป้าเจี๊ยบเนี่ยใฝ่ฝันมากเลยนะคะ ที่จะมาเที่ยวซานฟรานซิสโก และป้าเจี๊ยบก็ได้มาเที่ยวครั้งแรกนะคะ เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองนะคะ ที่ป้าเจี๊ยบได้มาเยือนซานฟรานซิสโกอีกค่ะ อีกสักครู่ป้าเจี๊ยบก็จะต้องเจอกับด่านตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐอเมริกาที่ซานฟรานซิสโกค่ะ ด่านตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเป็นอะไรที่นักท่องเที่ยวเนี่ยหวั่นเกรงกันมากเลยนะคะ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าป้าเจี๊ยบเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้าง จะผ่านหรือไม่ผ่านค่ะ
หลังจากที่เราผ่านตมของซานฟรานซิสโกแล้วนะคะ เวลาของเราเหลือน้อยมากเลยค่ะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบวิ่งค่ะป้าเจี๊ยบก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ว่าสนามบินซานฟรานซิสโกมีบรรยากาศอย่างไรบ้าง และเราจะต้องต่อรถไฟนะคะ เพื่อที่มาที่ terminal สับเกียร์วิ่งน่าดูเลยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ทันเวลา กระเป๋านี่เราก็ทิ้งไว้ให้เจ้าหน้าที่เขาโหลดเลยค่ะ เราก็รีบวิ่งเข้าไปเช็คอินนะคะ ไหนจะรอตรวจสัมภาระที่ในกระเป๋าใบเล็กของเรา ไหนจะต้องสแกนร่างกายของเรานะคะ เจ้าหน้าที่ก็หูสแกนแล้วก็ขอเปิดดูบางอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ ทำให้เราเนี่ยเสียเวลาชักช้าเกือบไม่ทันเครื่องค่ะ แต่ในที่สุดเราก็ขึ้นเครื่องทันเวลานะคะ เรียกว่าเกือบไปค่ะ เราต่อเครื่องโดยใช้สายการบิน Alaska Airlines
Alaska Airlines ก็เป็นเครื่องบินขนาดเล็กนะคะ ใช้เดินทางข้ามรัฐภายในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ภายในเครื่องบินก็จัดเป็นสองแถวนะคะ ที่นั่งด้านละสองที่นั่งค่ะ ถ้าเป็นที่นั่ง วี ไอ พี ก็ด้านหนึ่งก็นั่งหนึ่งที่นั่ง อีกด้านหนึ่งนั่งสองที่นั่งนะคะ การบริการของเขาก็ค่อนข้างโอเคเลยค่ะ มีการเสิร์ฟเครื่องดื่มสองครั้งนะคะ แล้วก็มี snack แจกให้ค่ะ ก็ถือว่าดีมากนะคะสำหรับการเดินทาง สามชั่วโมง สามสิบสาม นาทีของเราค่ะ
ความสวยงามของหมู่เมฆที่มองไปจากหน้าต่างเครื่องบินนะคะ ทำให้ป้าเจี๊ยบเนี่ยอดใจไม่ไหวที่จะถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลงของแสงสว่างบนท้องฟ้านะคะ เพราะว่าประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่กว้างมาก การที่เราเดินทางผ่านข้ามรัฐต่างๆเนี่ยเวลาก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย เพราะว่า time zone ของเขานั้นไม่เหมือนกัน
ป้าเจี๊ยบก็สังเกตท้องฟ้านะคะว่าอยู่ๆที่มันสว่างเนี่ยพอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มมืดลงมืดลงนะคะนั่นหมายความว่าเวลามันเปลี่ยนไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตภาพที่ป้าเจี๊ยบนำมาฝากนะคะก็พอจะรู้นะคะว่าเริ่มแรกเลยป้าเจี๊ยบถ่ายเดี๋ยวท้องฟ้าสว่างมากเลยนะคะแล้วพอถ่ายไปถ่ายไปนานเข้านี่นะคะท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงมืดลงนะคะนั่นหมายความว่า time zone ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเตรียมตัวจะมาอเมริกาในช่วงนี้นะคะสิ่งที่จะต้องเตรียมการก็คือใบตรวจโควิดเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะห้ามเกินค่ะแล้วก็ใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะจะได้ไม่มีปัญหาค่ะส่วน ใครที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆจะต้องตีตั๋วกลับไว้ก่อนนะคะไม่งั้นจะมีปัญหาที่สนามบินและปัญหาที่ตมที่อเมริกานะคะ ส่วนเอกสารที่สนามบินก็คือใบรับรองการตรวจโควิดของตัวเองค่ะและใบขออนุญาตเข้าประเทศอเมริกานะคะซึ่งสนามบินก็จะเตรียมไว้ให้เราเขียนค่ะ ป้าจะกระซิบอย่างหนึ่งนะคะว่าที่ตมอเมริกาเนี่ยไม่ได้ขอดูใบตรวจโควิดของป้าเลยค่ะ
On behalf of the employees at Alaska Airlines, a proud member of the One World Alliance, we would like to thank you for flying with us today.
ไม่แน่ใจว่าจะพบป้าคนเดียวหรือ เปล่านะคะ แต่อย่างไรก็ตามที่สนามบินสุวรรณภูมิ บ้านเราเนี่ยเขาค่อนข้างจะ ซีเรียสนะคะเพื่อนๆก็เตรียม
We'd also like to congratulate our Mileage Plan members for accidentally saving hundred miles on today's flight.
มาให้พร้อมนะคะ เขียนชื่อเป็น ภาษาไทยนะคะและผลตรวจไม่เกินเจ็ดสิบสอง
Visit alaska air dot com forward slash mileage plan for more information on our award-winning program.
ชั่วโมงค่ะ
Please keep your seatbelt on and your pocket secure
และแล้ว เราก็มาถึง ออสตินแล้วนะคะ เรามาถึงสนาม บินออสติน
Your phone is closed, you can take it out of airplane mode.
เวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีค่ะ
For information about connecting
โอ้ยดีใจมากเลยถึงสักทีนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเมื่อยขบไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลยค่ะ ทริปนี้เป็นทริปที่ใช้เวลายาวนานมากเลยค่ะ ยี่สิบห้า ชั่วโมงบนเครื่องบินค่ะ ไม่นับรวมกับการรอเครื่องบินอีกนะคะ ถ้าเรานับเวลาที่เรารอเครื่องบินอยู่ ก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ห่างจากประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนละซีกโลกเลยค่ะ ดังนั้นในเวลาที่เราเดินทางมาอเมริกาครั้งหนึ่งนะคะ เราจึงใช้เวลายาวนานมากเลยค่ะ เมื่อถึงออสตินแล้วนะคะ เราเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วก็คงจะนอนยาวแน่นอนเลยค่ะ แล้วเราก็ต้องใช้เวลาในการปรับเวลาอีกนะคะ เพราะเวลาของเท็กซัสกับเมืองไทยเนี่ยตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ ขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจป้าเจี๊ยบด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ Good night.